เจดอน ซานโช่ ตัวรุกของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ปัจจุบันกำลังยืมตัวกับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ในบุนเดสลีกาได้เปิดเผยว่าตัวเขานั้นไม่ปิดโอกาสที่จะกลับมาเล่นให้กับยูไนเต็ดอีกครั้งในฤดูกาลหน้า โดยมีเงื่อนไขที่ว่าเอริก เทน ฮาก ผู้จัดการทีมคนปัจจุบันต้องไม่อยู่แล้ว โดยทางซานโช่ย้ายกลับมาเล่นให้กับดอร์ทมุนด์ด้วยสัญญายืมตัวเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา หลังมีปัญหากับเอริก เทน ฮาก ผู้จัดการทีมจนหมดอนาคตกับสโมสร อย่างไรก็ตามหากเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์เจ้าของร่วมคนใหม่ตัดสินใจเก็บตัวเอริก เทน ฮากไว้กับทีมต่อไป ก็น่าจะทำให้ทางซานโช่เป็นฝ่ายที่ต้องเก็บข้าวของออกไปจากทีมแทน โดยเป็นที่เชื่อกันว่าในเบื้องต้นเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์ได้วางแผนงานในฤดูกาลหน้า โดยมีเอริก เทน ฮากทำหน้าที่กุนซือให้กับทีมต่อไป แต่ได้ฟอร์มการเล่นของทีมที่ไม่สามารถหาความสม่ำเสมอได้ในฤดูกาลนี้ ก็ทำให้เกิดคำถามขึ้นในอนาคตของเทน ฮากกับสโมสร นอกจากนี้ในรายงานยังระบุอีกว่าความสัมพันธ์ของเทน ฮากกับซานโช่นั้นคงจะไม่สามารถกลับเป็นเหมือนเดิมได้แล้ว ดังนั้นแล้วหนทางเดียวที่เป็นไปได้สำหรับการที่แข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีจะกลับมาเล่นให้กับยูไนเต็ดอีกครั้ง นั่นก็คือผู้จัดการทีมรายนี้ต้องออกจากสโมสรไป แม้ว่าเทน ฮากจะไม่เปิดโอกาสให้กับซานโช่กลับมาเล่นให้กับยูไนเต็ดอีกแล้ว แต่ก็ดูเหมือนว่าทางเจสัน วิลค็อกว่าที่ผู้อำนวยการด้านเทคนิคคนใหม่นั้นก็เปิดกว้างที่จะให้โอกาสกับซานโช่กลับมาสู่สโมสรอีกครั้ง แม้ว่าในปัจจุบันจะดูเหมือนว่าแฟนบอลของทัพปีศาจแดงบางส่วน น่าจะอยากให้ทั้งเอริก เทน ฮากและเจดอน ซานโช่ออกจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปในช่วงซัมเมอร์ทั้งคู่ แต่เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์และผู้บริหารฟุตบอลของทางยูไนเต็ดจะตัดสินใจอนาคตของซานโชและเทน ฮากอย่างไรต่อไปนะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ